สวัสดีค่ะ
นางสาวมณีวรรณ เจียงพุทธารหัสศูนย์สามหนึ่ง
นางสาวอินทิรา นุชเกษรหัสศูนย์สามหก
นางสาววรินทร์กรบุตรดีรหัสศูนย์สามสองและนางสาวสุภวรรณเกิดบุญมารหัสศูนย์สามสี่
การวัดทรานซิสเตอร์ในลักษณะ Reverse Bias ตัวทรานซิสเตอร์ตัวนี้คือ เอ็น พี เอ็น ตั้งมัลติมิเตอร์ไปที่ย่านวัด อาร์ คูณ สิบ เค และเอาสายสีแดงแตะที่ขาเบส และเอาสายสีดำวัดที่ขาทรานซิสเตอร์ ที่เหลือทีละคู่แล้วสังเกตผลค่าของความต้านทาน เมื่อวัดขาที่เหลือคู่กับเบส หากขาใดมีผลค่าความต้านทานต่ำ แสดงว่าขานั้นคือ อีมิตเตอร์ แต่ถ้าได้ค่าความต้านทานสูง คือขานั้นคือคอลเลกเตอร์
การวัดทรานซิสเตอร์ในลักษณะ Reverse Bias ตัวต้านทานตัวนี้คือ พี เอ็น พี ตั้งมัลติมิเตอร์ไปที่ย่านวัด อาร์ คูณ สิบ เค และเอาสายสีดำแตะที่ขาเบส และเอาสายสีแดงวัดที่ขาทรานซิสเตอร์ที่เหลือทีละคู่ แล้วสังเกตผลค่าของความต้านทาน เมื่อวัดค่าที่เหลือคู่กับเบส หากขาใดมีผลค่าความต้านทานต่ำ แสดงว่าขานั้นคืออีมิตเตอร์ แต่ถ้าได้ค่าความต้านทานสูง ขานั้นคือคอลเลกเตอร์